บ้านสวน ก๊อต จักรพรรณ์ เก็บทั้งชีวิตก่อนลาขาดค่ายดัง คนดีมุมานะอยู่ไหนก็รอดประกาศตัดขาดค่ายดัง เปิดบ้านสวน ก๊อต จักรพรรณ์ เจ้าชายลูกทุ่งอายุเลขห้าเก็บตัวใช้ชีวิตเรียบง่าย หลังถูกหักหลัง แม้ไม่ได้เห็นออกสื่อบ่อยเหมือนอดีตก๊อต จักรพรรณ์ คอนบุรีธีรโชติ หรือชื่อเดิมก๊อต จักรพรรณ์ อาคอนบุรีนักร้อง ดังฉายาเจ้าชายลูกทุ่งวัยเข้าเลขห้ายังมีงานร้องเพลงตลอดตลอด หากเอ่ยถึงชื่อของก๊อต จักรพรรณ์ คอนบุรีธีรโชติ หรือก๊อต จักรพรรณ์ อาคอนบุรี คงไม่มีใครไม่ยกให้เขาเป็นเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่ง เพลงดังของก๊อตไม่ว่าจะเป็นรักคุณยิ่งกว่าใคร อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล สมหวังนะครับ ต้องมีสักวัน เจริญเจริญและอื่นๆโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ จากกรณีที่ก๊อต จักรพรรณ์ คอนบุรีธีรโชติ นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ โพสต์อินสตาแกรมก๊อต เจ เอ เค อาร์ เอ พี เอช ยู เอ็น ประกาศตัดขาดความสัมพันธ์กับต้นสังกัด ที่ร่วมงานกันมามากกว่า สามสิบ ปีท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างคอมเมนต์สนั่น ล่าสุดหนุ่มก๊อตโพสต์อินสตาแกรมจบครับผมไปตามเส้นทางของผมงานโปรเจกต์ New Country นี้ส่งมอบเรียบร้อย เด็กๆเซ็นสัญญาอยู่ภายใต้การดูแลของแกรมมี่ ฝากเมตตาเด็กๆ ผมส่งเขาสุดทางแล้วครับ เลิกแล้วต่อกันครับ พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขออย่ากังวลโดนัท ยังมีรูอยากให้รอดูงานผมต่อไปก็คันทรี ก๊อต จักรพรรณ์ไม่ได้หายไปไหน หรือไม่ล้มจนหายหน้าหายตาไปอย่างที่หลายคนเป็นห่วง โดยก๊อตขอพักยาวชาร์จพลังงาน เมื่อถามว่าก๊อตลบรูปใน ไอ จี ทิ้งหมด เพื่ออะไรคำตอบคืออยากพักเหนื่อยจริงๆ พาเปิดประตูเยี่ยมชมบ้านของก๊อต จักรพรรณ์ คอนบุรีธีรโชตินักร้องชื่อดังเจ้าของฉายาเจ้าชายลูกทุ่ง โดยให้เห็นบรรยากาศภายในบ้านแบบทุกซอกทุกมุม ทั้งร่มรื่นเรียบแต่คงความหรูดูสวย ไม่เบาเลยสาวๆ แม่ยกต้องถูกใจบ้านก๊อต จักรพรรณ์อย่างแน่นอน ท่ามกลางพื้นที่สวนสีเขียวสบายตารอบๆตัวบ้านภายในบ้านประดับประดาตกแต่ง สว่างไสวสบายตาด้วยโคมไฟหรูหราตามจุดต่างๆ ทำให้ตัวบ้านดูมีมิติภายในบ้านครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งเจ้าของบ้านมักใช้เวลาอยู่ในบ้านหลังใหญ่นี้หลังจากเสร็จงาน มากกว่าจะไปใช้ชีวิตนอกบ้านแน่นอนว่า นอกจากคนในครอบครัวและลูกน้องแสนน่ารักของวงก๊อตแล้ว ภายในบ้านหลังนี้ยังอบอุ่นไปด้วยสุนัขของก้อทออีกสามตัว นั่นคือกระปุกเหมยลี่และตีเล็กนั่นเองลองตามมาชมบ้านสวยๆของก้อทอหลังนี้กันค่ะ